ฝนตกยามแลงพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง พอกันตอนค่ำเป็นย่างกบพี่น้องเอ้ยแดดมันแดดสองมื้อพอดีฝนตกมื้อนี้ก็เลยสิเป็นย่างกบ
แก่ตัวบ่
หักหักเยื่องลงไปในเถียงนานะเห็นแล้วกบอยู่ แถวห่มบก
เฮ้ยมีรุ่นพี่น้องเอ้ย สิไข่กว่าอันไปใส่เบ็ดอยู่บ่จักอ้าวไป กำลังสิไป เยี่ยงกบพี่น้องทักทายสบายดีตอนกลางคืนเด้อพี่น้อง
อีโด
ไปน้ำบ่ไปน้ำผู้เจ้าบ่
ยากขี้ขาด
<laughs> พี่ขานบ่ ได้ ไฟโค้งเพิ่นกันหุ่งจับตากบดีขนาดเพิ่นว่าคันไฟ ร้อยสองร้อยแถวหันห่านค้าผัด มันบ่บ่ค่อยเห็นปานใดไปละนี่บ่ดาวเพิ่นสิไปทางผู้พี่น้องทางป่าผู้ทางป่าแคมน้องเขาเจ้าผู้ นี่ไปแล้ว ฝนก็ยังตกลิ้นอยู่เนาะ ตกลิ้นค่อยๆตกปล่อยๆพอดีกบออกเพิ่นว่าไปแล้วพี่น้องยังบ่ทันได้กินข้าวแลงกลับมาที่สิกินว่าซั่น เฮาก็มาเผาบั้งข้าวหลามพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิไปเอาฟืนอะไรมาดังผัดว่าอัน มันเปียกก่อน <laughs> ฟืนเปียกก็เลยบ่ได้อันเอาฟืนมาดังมีแต่ใส่เตาถ่านเฮานี่แหละพี่น้องเผา ก็สิเป็นอะไรแหละ เผาสามบั้งให้แม่ย่าบั้งหนึ่งเนาะเหลืออีกบั้งหนึ่ง บั้งข้าวหลาม พริกก่อน ค่อยๆพลิก ไม่อันพอดี ตัด ไม้มาเฮ็ดตอกเขามาจักตอกเขาเนาะ ก็เลยได้อันปลายไม้มันมาแล้วก็ก็เลยมา เฮ็ดบั้งข้าวหลามลองเบิ่งที่จริงมันต้องเขาไหม้เนาะพี่น้องมันจังหอมเฮ็ดบั้งข้าวหลาม แต่นี่เฮาบ่มีข้าวไหม้ก็ใส่ข้าวเก่านี่แหละ ใส่น้ำตาลผู้ใดใส่กะทิก็สิแซ่บอยู่แต่ว่าเฮาซะ บ่ค่อยมักใส่กะทิมีแต่มักใส่น้ำตาลซื่อๆก็ แซ่บเพราะว่ากินมาแต่ยังน้อย นี่กำลังเผา
คนหยุดแล้วพี่น้องเอ้ย
หัวหน้าเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแต่เยื้องกบ
ไปประมาณ สิบสามนาที
บ่ฮอดประมาณสิบนาที
ฝนบ่ตกพี่น้อง
ได้บ่กบนะ
ได้สามตัวหรือตื่นตัวเก่าตัวสิเบิดเป็นสี่ตัว
ใช่ นี่พี่น้องได้กบ พอดีป่นมื้ออื่นเช้าเลย คันฝนตกสิไปใหม่บ่
อืม
โอ้ได้กบใหญ่ตัวหนึ่ง
อืม ก็ได้
เอาในใส่กบตัวนี้
ผู้ทางผู้
อืม
<coughs> หรือว่าเขา
ได้พอได้ป่น
ว่าเขาไปตะเวนพบจัก
อือ
เราสิไปหลอกมาอยู่
เมื่อไหร่จึงไปเลาะเบิ่งใหม่เพราะเพิ่น หากะมืดวังบ่ได้น่ะ วังบ่เฮิงกะ นี่พี่น้องบั้งข้าวหลามเฮาก็ยังดำอีกทิกอยู่ยังบ่ทันได้ปอกทามันเย็นอีกก่อนจักหน่อย นี่ ข้าวหลามเฮา บ่าวดาวปอกบั้งข้าวหลามพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกแห้งมาแห้งมาคุณว่าสิไปอันเยี่ยงกบอีกแต่ว่าต้องกินข้าวก่อน เติมพลังก่อน บั้งข้าวหลามก็ใหม่นำ ทางไฟ เฮ้ยอย่าเผาอย่าเผาเอามามาขอจิกเองมือเจ้าดำ เฮ้ยสำนี้แหละพี่น้องบั้งข้าวหลามเฮาแต่ว่าก็บ่ได้หวานปานใดเพราะว่าเฮ็ดบ่หวานไผ สิกลางๆเอ้าใหม่ก็สิกินติ มันแข็งเกิน ปอกอีกตัวน่ะ
เขาจะหมักโอ้ เพื่อเผากันเลย
บ่ได้เผาแต่บั้งข้าวหลาม ฝนก็ตกลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เตรียมไปย่างกบเพิ่มมาซะ ปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะอาหารแลงเฮาก็ง่ายๆพี่น้องเอ้ยนี่คือพี่น้องเห็น แกงหน่อไม้อุ่นใหม่แล้วก็บั้งข้าวหลาม ป้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน
ฝนกระถล่มพี่น้องเว้ย
ฟังเสียงฝนไปนำเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องเห็นบ่ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องบ่สิทุกคน
ไม่ได้เห็นยังกินตอนแรกกันนะ
กินง่ายๆก่อนพี่น้องเอ้ย อาบน้ำแล้วเลยเด้อ เอาได้กินข้าวนำกัน ง่ายๆง่ายๆพี่น้อง โอ้โห เออเผาบั้งข้าวหลามเพราะว่า โอ้ฮ้อนมือขนาด จับเหล็กพี่น้องเอ้ย จับเหล็กก่อนฮ้อน ที่จนชุก ลองกินหมังนุ่งอย่างกับแกงมาใหม่ที่มังเว้น อืม อืม อืม
อัน
ใช่ไหมเนาะ ฝนมาตกลิ้นเหมือนจำเนี่ยออกคือนักกบมาเนาะ
นี่จะตัวใหญ่ครับ
เราจะไปมันนิ่งคอยมันอ่อนๆ
อยู่ไม่ได้แล้ว เขาแล้วก็เกิดนี่แหละ มันจะหักอย่างนี้
บอกเจ้าให้ชอบเกิดคนดิ ได้คุ้มหาค่ะ เกลือพี่น้องกินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บ อืมของมึงอ่ะแกล้งให้ครับนะ อ่ะรู้เลย เอาไปปุ๊บเนี่ย มันตกมาอีกแล้วเนาะ มันข่าวเยอะมาก ให้เราไว้หนึ่งกินบอก ไม่มันกินได้หรือ
ได้เบิ้งเป็น
อืมหวาน อืมคิ้ว น้ำมันคิ้ว
มันทุกข์มันสบาย
ข้างเปื่อนบ่ แล้ว ข้างเปื่อน
เพื่อแห้ง
ตกแห้งแม่งเอาหมดแรง มันโดนแห้งมากเลย หน้าผมว่าเอาการหากินเนาะ หาเรื่อง
ไปก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ก็ได้แล้วฝนตก ให้ก่อน ไปใหม่
ยังโก๊กไปเลยเนาะเออ ไป
ไปพบกันใหม่เด้อพี่น้อง
สบายดี